สีไฟสีไฟไปสนใหงเยนนักเชือสาวน่อยงามงามไม่หเห้เรียกส้บมาปีบุญใหม่ไม่เรื่อยๆนะอันนี้จะลงอืาไมวไานนี่ลหละอยู่ในมูอโฮสีวงเบอมัน

les si. Bah, c'est que c'est vrai que. Pas très très haut sinon. Et ça, pour moi, ça me sert pas à grand-chose. Là, parce portable. Mais prends celui que tu te plais. เงียบเงียบพี่น้องลานขายเฟอร์น,เนิเจอร์มีโคมไฟอืมนีม่ผ้าห่มอันนี้มอนมีหลายอย่างให้เลือกถ้าลูกสาวหลาม,มาสือโคมไฟ เอาไว้ในห้องเลียนหนังสือจะไปโรงเรียนประจำแล้วจะได้มาบานตะสาวาชีดบาทนี้นหลาแม่มีหวดหอมหวดโคมไฟ <c oughs> มีซุงมพอรมอืมเอา,นา <c oughs> เอานี่นวาลูกเออปะเอาวันี่แล้วก็